QR Code Thailand Pass ลงข้อมูลให้ผิด ให้แจ้งสถานทูต อย่าแจ้งกงสุล ครับ อันนี้เจอกับตัวเลย ก็คือคนที่มาให้ช่วยเนี่ยเขาก็เราทำ QR code อะไรหมายถึงเราลงข้อมูลแล้วก็ QR code ส่งมาแล้วเรียบร้อย ปรากฏว่าวันที่ผิด แล้วทีนี้ทำไง หมายถึงว่ามันจะมีระบุเอาไว้อยู่ตรงใต้ QR code นะว่าจะถึงไทยวันที่เท่าไหร่ใช่ไหม ของจริงก็คือจะต้องถึง 27 พฤศจิกา แต่ในนั้นดันลง 28 พฤศจิกา ทีนี้เราก็ส่งมันทุกช่องทางเลย กงสุลก็คือหมายถึงทั้ง LINE ทั้งอีเมลใช่ไหม support อะไร TP Consular อะไรเนี่ย ก็ส่ง แล้วก็สถานทูตก็ส่งก็คือไปทาง Facebook Messenger ปรากฏว่าทำไม ทำงานไม่เขาเรียกอะไรนะ เอาเป็นว่าไม่ได้ว่าใครแต่ว่า ทางสถานทูตเนี่ยเขาแก้ไขให้ได้นะ เขาแบบว่าส่งมาเลยบอกว่าแก้ไขให้เรียบร้อยส่งมา ให้ทางอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ เขารู้อีเมลเราอีกทั้งที่ออฟแจ้งไปก็คือ รูปภาพ QR code แล้วก็ ชื่อหมายเลขพาสปอร์ตแต่ไม่ได้บอกอีเมลเอาเขารู้อีเมลเรา แต่ว่าไอ้กงสุลเนี่ยนะ ทางอีเมลไม่ตอบ support @tp.consular.go.th เนี่ยไม่ตอบ แจ้งไปเมื่อคืนของยุโรปนะ แล้วก็แต่ว่าทางไลน์เนี่ยตอบว่าให้ไป ลงใหม่ <laughs> คือสถานทูตเขาแก้ให้เราได้ เขาแก้วัน แล้วเขาก็ส่ง ไอ้ QR code มาใหม่ แต่ไอ้กงแต่ท่านกงสุลเนี่ย ดันตอบว่า ให้ไปแก้ใหม่ ทำไมถึงอย่างนั้นล่ะ ปกติแล้วเนี่ย คนที่รับผิดชอบ Thailand Pass ก็คือกรมการกงสุลนะ รอบนี้ แต่กลายเป็นว่า ตอนนี้คือเขาแบ่ง โยนงานกันแล้วหรือยังไงว่าคนพิจารณาให้ใหม่เนี่ย ที่แบบเพิ่งจะขอใหม่เนี่ยคือที่ไทย แต่ว่าถ้าเราจะแก้ไข ข้อมูลอะไรที่มันอาจจะผิด อย่างเช่นของออฟนี้วันเดินทาง หรือว่าอะไรอีกอะที่ใน QR code มันผิด คือเราเอามือถือยิง QR มันจะมีข้อมูลวัคซีน และข้อมูลว่าเราเข้าเป็นกักตัว1คืน หรือเป็น sandbox อะไรเงี้ย ถ้าพวกนี้ผิดก็คือต้องให้สถานทูตแก้ ให้ทางนี้ติดต่อทางนี้ไปเขาตอบว่า ทำใจให้ดีนะครับ คือเราบอกว่าวันที่มันผิด คุณลงให้ถึงว่าคุณลงวันมา 28 เราจะถึงจริงวันที่ 27 รบกวนแก้ไข ต้องขออภัยในความไม่สะดวก หากท่านมีความจำเป็นต้องแก้ข้อมูล ท่านต้องทำการลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ค่ะ เดี๋ยวนะ คุณเป็นคนทำให้เราผิดเองนะ เราไม่ได้ลงผิดนะ แล้วเราลงข้อมูลไปเนี่ย คุณก็เพียงแค่ Copy วันที่ไปใช่ไหม แต่ดันทำให้ผิดนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเขาบอกเลยนะ เขาบอกว่าทำให้เร็วก็จริง แต่ว่า ผิดเยอะเลย มีหลายคนผิดฉะนั้นเราต้องตรวจดูให้ดีนะครับ ก็คือให้ท่านลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่เนื่องจากทางตอนนี้ทางระบบยังไม่รองรับการแก้ไขข้อมูลไม่จริงนะ ไม่จริงเราเคยมีอีเมล reject มาแล้วเขาก็มีส่งลิงก์มาว่าท่านต้องการแก้ไขข้อมูลให้เข้าลิงก์นี้แล้วก็ใส่รหัส6หลักเอ้าทำไมทางอีเมล อย่างหนึ่งว่าแก้ไข ได้หมายถึงถ้ากรณี reject นะ ไม่ใช่กรณีที่เขาทำให้เราผิดเองแบบที่ออฟเจอเนี่ยนะแต่ไลน์นี้ดันบอกว่ายังไม่รองรับการแก้ไขข้อมูลตกลงยังไงนี่เขาทำงานโคกันไหมขนาดกรมกงสุลเหมือนกันเนี่ยนะขอให้ท่านตรวจสอบข้อมูลของท่านก่อนทำการลงทะเบียนไม่ใช่ คุณเป็นคนทำให้ผิดเอง <laughs> และอัปโหลดรูปภาพที่มีความชัดเจนตัวหนังสือชัดอ่านง่ายประโยคนี้ copy paste ชัดๆแนะนำให้ท่านลงทะเบียนด้วย Gmail นี่ ไม่อ่านเลยเราบอกว่าคุณลงให้เราผิดเองแก้วันด้วย ออฟก็แย้งไปออฟกัดไม่ปล่อยทางเจ้าหน้าที่ลงวันให้ผิดเองลูกค้าต้องกลับไปแก้ใหม่เหรอครับ หากวันเดินทาง ถึงไทยของท่าน ห่างและวันใน QR code ห่างกันไม่เกิน1วัน ท่านสามารถใช้ในการเดินทางเข้าไทยได้ มันก็ใช่แต่เคยได้ยินแต่ว่า คือของเราถึง27แต่ในนั้นลง28แต่มันคือเราถึงไทยคือมันย้อนขึ้นไปไงมันไม่ใช่แบบว่าเราใน QR code ลง28แล้วเราถึง29อันนั้นน่าจะเป็นไปได้เราก็เลยถามไปหากท่านแต่เขาบอกว่าหากท่านไม่สบายใจสามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งอีกแล้ว <laughs> ออฟก็เลยถามว่าเอ้ยเนี่ยวันเดินทางห่างกันไม่เกิน1วันเนี่ยมันย้อนขึ้นได้ด้วยเหรอครับอย่างที่ออฟยกตัวอย่างไป เขาก็บอกว่า เขาถึงจะถามอีเมลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการแก้ไขข้อมูลให้แล้วทำไมไม่ส่งแก้ไขข้อมูลให้ตั้งแต่แรก ทำไมไม่พิมพ์ประโยคนี้ประโยคเดียวขออนุญาตทราบอีเมลเพื่อให้เจ้าหน้าที่แก้ไขข้อมูล เพราะเราไม่ได้ลงอีเมลไป แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวไม่ต้องมาเถียงกันให้วุ่นวาย
แล้วสรุปมันได้ไหมอ่ะ
คือของกรมกงสุลเนี่ยไม่กล้าส่งให้แหละเพราะว่า สถานทูตได้แก้ให้แล้วแต่แค่เราถามเพื่อเหยาะ แหย่เขาเล่นว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้า เราเดินทางวันที่27แล้วเขาเขียนวันที่28จริงๆแล้วอะมันได้ไหม
ในทาง common sense แล้วมันไม่ควรจะได้ เพราะว่ามันควรจะเป็นกรณีว่าหลังจากนั้นหลังจากวันที่ลงไปไม่ใช่ก่อน เราไม่เคยได้ยินคำว่าบวกลบอะไรเงี้ยบวกลบก็คือว่าบวกถึงก่อนได้1วันก่อนวัน QR หรือ หลังวัน QR 1วันอะไรเงี้ยเราเคยได้ยินแต่ว่าหลังจากวันที่ระบุใน QR ไม่เกิน72ชั่วโมงถ้าเครื่องบินดีเลย์
ก็เขาบอกว่าหากท่านไม่สบายใจไงแต่ถ้าเกิดเราสบายใจแล้วเราไปสถานการณ์จริงแล้วเราตกเครื่องขึ้นมาล่ะ
ใครมันจะสบายใจกับสถานการณ์นี้สรุปว่าคุณไม่อ่านแล้วคุณก็ copy paste ข้อมูลเฉยๆก็เลยแสดงเห็นถึงความมั่วนะครับว่าเอาเป็นว่าตอนนี้คือ หัวใจความสำคัญของวิดีโอนี้ก็คือถ้าได้ QR มาแล้วข้อมูลผิดให้ติดต่อสถานทูต ในประเทศที่ท่านอาศัยอยู่ <laughs> อย่างเคสนี้ก็จากเปรูใช่ไหมก็ติดต่อสถานทูตไทยที่เปรูอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ได้ละ
สรุปก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือน COE
ใช่ก็ต้องกลับไปพึ่งสถานทูตอีกอยู่ดี